ง่ายมานี่แบบว่าข่อยสิคัดคัดแนวใดข่อยสิคัดมื้ออื่นแบบว่าตัวใหญ่ข่อยเอาขึ้นไปขาย ตัวน้อยข่อยสิเอาลงไว้นี้นะเป็นจังซั่นอันนั้นก็นั่นปลาตะเพียนบ่น้อยเลยอยู่หันข่อยยังบ่ราคา
จะได้ง่ายมาได้
ฮะ
จะได้ง่าย
เอา ก็สอนแล้ว
โอ้สอนแล้วติ
เออมันบ่ได้เอายากนี่เดี๋ยวนี้นั่นฝรั่งมันสอน เจ้าเจ้าเที่ยละจักกิโล เฮ็ดคือแนวสอน ว่าจะลกผักบุ้งออกนี่ข่อยว่าบ่ทันลกออก
ถ้าบุ้งใส่ถ้าบุ้งออกมันก็ทำแล้วเนาะ
อืม ว่าพื้นปลานั่นว่าจะมีขาย เดี๋ยวนี้ แม่นบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์จะ
ทีนี้มันก็เรื่องนั่นแหละ
เออเอาไปปั๊บบ่แม่นบ่แรงเขาก็กินแซ่บกว่าปลานะ อืม บ่พื้นประเภทปลา แต่กี้ข่อยได้ยินแต่ว่ามันขิวมันขิวแม่นบ่ บัดปลาข่อยเอาไปขายคือบ่ว่าขิวจักเที่ยสามสี่ห้าปีมาแล้ว ข่อยได้ยินว่าขิว ผู้อื่นเลี้ยงขิว เขาเอาไปขาย เอ๊ะมันขิวจังไดข่อยก็บ่เคยเห็นจักเที่ย มันขิวว่าซั่นตั่ว หมดเพิ่นว่าเอาเงินกลุ่มเงินนี่เพิ่นก็มาขายเอาตัวนี้นะ เออกล้าเขาดอกข่อย ข่อยว่านไว้ห้ามได้พันแน่ที่ได้
อ๋อ ตกบ่นี่
เออ
อืม
นั่นเขาคุ้มไม่ข่อยเอารถมาปาดมาเกตหันมาไถหันเขาสิเอาขึ้นไปดำหันโอ้ยมันคือขาดเนี่ยเนาะ รถก็แห้งยางระเบิดรถสามขานี่
เดี๋ยวอยู่บ่อหนึ่งอยู่
อืม อันนั้นปลาตะเพียนนั่น
ข้างบนเนาะ
เออ ปลาตะเพียน
นี่นี่ตัวนี้ยังมีบ่หยังตัวนี้
ตัวนี้ก็บ่อปลานั่นนะสิเอาปลาตัวนี้ละขึ้นมาใส่
อ๋อ
อืม
ปลาดุกนี่บ่
เออปลาดุก
เป็นปลาตะเพียน
อืม
ปลาตะเพียนอยู่บ่อพุ่น
อืมแล้ว
นี่เด้บ่อหนึ่งบ่อหนึ่ง
บ่อนั่นก็กบแล้วกบพันงามนั่น
อืม ทั้งทั้งนี้ทั้งปลาอันนั้นทั้งกบ
อืม
นี่เนี่ย เนี่ยเรา
เออก็ว่ามันไข่อยู่เลี้ยงกับไข่ก็อยู่เล่นเลยล่ะ ได้เก้าได้สิบบางมือก็ห่วย กันแม่น ย่ำเล่นให้โลกก็พ่อได้เอาไปเล่นยอดอยู่เด้
โอ้
แรงละสองพันสามพันอยู่เด้
แม่นแม่น
ไว้นอนอยู่ซื่อได้อยู่นี่ ละเจ็ดร้อยแปดร้อย
บ่อปลาดุกครับผม ปลาดุก บ่อพุ่นก็บ่อปลาตะเพียนครับ
แต่ว่า
ปลาดุก อันนี้ก็บ่อปลาสลิดครับผมนี่ ทางนี้แล้วก็ อันนี้ก็บ่อปลาอีก เราสิเอาปลาดุกมาใส่อีกครับ มาลงอีก ทางนั้นก็เป็นกบครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวกบครับ เลาเฮ็ดผู้เดียวครับผม ทางพู้นก็ข้าว เลาก็ปลูกข้าวไว้น้อยน้อยไว้ท่ากิน นี่เลาก็ ส่วนหนึ่งเลาก็เลี้ยง เห็นบ่น้อครับ นี่ครับ อู้ หลายคัก มาเบิ่งพี้ครับ ก็แม่น ตัวนี้ก็แม่น ครับ แกเฮ็ดผู้เดียวครับผม สุดยอดเลย เศรษฐกิจพอเพียง หลายครับ ยาวเลยพี้ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับผม ตัวตายก็มีครับ มันกัดกันเอง ครับอีกบ่อหนึ่งครับนี่ บ่อใหญ่ครับตัวนี้ เพิ่นก็เป็นข้าว ข้าวเลาก็ถอกแล้วแหละ เลาสิได้เกี่ยวแล้ว นี่แหละครับเศรษฐกิจเพียง เศรษฐกิจพอเพียง แกอยู่ผู้เดียวครับผม เลี้ยงผู้เดียว มาเบิ่งบ่อปลาสลิดครับผม อันนี้ก็บ่อกบครับ อันนี้ก็กบคือกัน มีฮอดบ่อปลาไหลครับผม ปลาไหล เบิ่งปลาไหล นี่ครับปลาไหล แต่ว่าปลาไหลมันอยู่ในอันนี้เบิด มันอยู่ในท่อเบิดครับ มันเข้าท่อ นี่ครับ แอ่งปลาไหล นี่ก็เป็นหมู่ผักสวนครัว เศรษฐกิจพอเพียง พี่ครับ มะละกอ พริก มีทุกอย่างครับ มาเบิ่งบ่อปลาสลิด มีฮอดเป็ด ครับเป็ด เป็ดครับผม นี่ก็บ่อปลาสลิดครับ เศรษฐกิจพอเพียง นี่ก็บ่อไอ้กบคือกันครับนี่ แต่ตัวนี้บ่มี เป็นไว้ท่าให้มันไข่เนาะครับ กบมันไข่
ว่าจะละเฮาว่าจังได๋ โอ้ย คนนี้ก็บ่ได้นะ
เออ ปีหน้าจังมาเอา ขันมาเอา ยานี่แม่จะซื้อกบหน่อยซื้อหวก ยังได้หลายเออ
คือหัว แม่นอยู่
อืม เอาหวกไปปล่อยเอาเอาม่อนมันกำลังสิกัดหางกัดหยังอย่างนี้
ครับนี่แหละครับ ครับสวัสดีครับ